สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้ บี เค เค จะจัดให้คลิป ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ <laughs> อุ้ยมีแสงแดดส่องเดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชมขออภัยขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวไปปิด ม่านข้างหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อน ค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะจัดเต็มให้สำหรับใครที่คิดถึงแม่ บี เค เค นะคะ ญาติพี่น้องทั้งหลายแหล่หรือก็ญาติสนิทมิตรสหายญาติธรรม ของแม่ บี เค เค นะคะ อ่า วันนี้จะถ่ายรูปแม่จ๋าให้ดูนะคะ ว่าแม่จ๋ากินอะไรวันนี้ อ่า สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่เป็นยังไง
จ้า
เออเห็นไหมสีหน้าแม่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ดูว่าโต๊ะอาหารนี้มีอะไรมั่งอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ว่าแม่อยู่ยังไงแม่กินยังไงนะคะแม่กินหลายอย่างเลย มีแกงสอแกงส้มอยู่หลังบ้านไม่ได้ขายคุณผู้ชม อันนี้ก็คือหม้อกุ้งหม้อข้าวขนมทั้งหลายเลย อันนี้คือปลาดุกย่างที่ซื้อมาตั้งแต่เช้านะคะ อันนี้คือปลาดุกย่างกับน้ำจิ้มกับข้าวเหนียว นี่ค่ะ ต้มจืด นี่ค่ะ อันนี้คือลายคะ โอ๊ยขออภัย อ่อมปลาดุกค่ะ อันนี้คืออะไรที่ซื้อมาทั้งหลายแหล่นี้ มีแต่พี่สาวซื้อมาทั้งสิ้นค่ะ นี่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  ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ บี เค เค ไม่ได้ซื้อเลยว่านี่ มีของกินเยอะอยู่ แต่จะอร่อยมากอร่อยก็อีกเรื่องนึงนะคะ แม่กินข้าวข้าวอะไลท์เบอร์รี่ค่ะ เห็นไหม นี่สำหรับคนคิดถึงแม่ นี่ไงคะ สีหน้าแม่จ๋าเป็นแบบนี้นะคะ ยิ้มหน่อยค่ะนะ นี่นะคะ ลูกที่อยู่ไกลๆก็ดูแม่นะ หลานที่อยู่ไกลๆก็ดูแม่นะคะ พี่น้องอยากเห็นแม่จ๋าก็ดูค่ะ นี่ หน้าเป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้ตบได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือกล้องสดๆเลยนะคะ แม่อยู่บ้าน บี เค เค เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไปส่งแล้วค่ะ หลายวันแล้ว เดี๋ยวก็อาจจะไปส่งแม่ให้ไปอยู่กับพี่สาวเหมือนเดิม ถามว่าแม่เดินได้คล่องไหม เดินได้ ดีขึ้นค่ะ แต่ว่า ก็ยัง มี มีเดียดเดียดดัดดัดอยู่นะคะ ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ สำหรับ ญาติธรรมหรือใครที่คิดถึงแม่แล้วดู แม่ผ่านคลิป Beach kk นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่ คิดถึงแม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ